สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าดำดงมาแล้วดำดงมาแล้วยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อยแล้ว วันนี้ดำดงมาประชาสัมพันธ์สำหรับคอนเสิร์ต Big Island จัดที่ใหม่ใหญ่กว่าเดิม มาเล่นกับดำดงหน่อยดำดงเหงามาเล่นกับดำดงหน่อยแล้วปีนี้นะจ๊ะ Big Island ของเราย้ายสถานที่ในการจัดคอนเสิร์ตสำหรับเทศกาลมหาสงกรานต์ไปเจอเจอกันได้ที่โบ๊ทลากูนนะจ๊ะโบ๊ทลากูนเกาะแก้ว วันนี้ดำดงมาขายบัตรกับเพื่อนๆดำดงมาขายบัตรวันนี้สามร้อยไม่ขายดำดงไม่ขายสามร้อยดำดงจะลดให้เหลือสองร้อยบาทถ้วน แต่ถ้าวันนี้ใคร follow ไอ จี ให้ดำดง ช่วย follow ไอ จี นะ Big Island Phuket รับไปเลยวันนี้ บัตรฟรีเข้างานดำดงแจกบัตรฟรี วันนี้ใครที่ถือโทรศัพท์และเล่น ไอ จี มารับบัตรฟรีนะจ๊ะ มารับบัตรฟรีที่ดำดงกันก่อนได้เลย วันนี้ดำดงมาประชาสัมพันธ์ห้าวันห้าคืน เล่นน้ำกันแบบให้ปอดบวมกันไปข้างหนึ่งเลยงานนี้ช่ำๆนะจ๊ะ เล่นน้ำกันแบบโอ้โหจุใจมาก ระบบแสงสีเสียงดำดงไม่อยากให้พลาดนะ สิบสอง เมษายน สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก กับมหา สงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะจ๊ะนะจ๊ะ บอกเลยย้ายที่ใหม่ มันเลิศกว่าเดิมแน่นอน อ่ะเร่กันเข้ามารับโบรชัวร์ประชาสัมพันธ์กันก่อนได้เลย เดินไปโยกไป โยกด้วย ปีนี้เรานะจ๊ะจะเจอเจอกับดีเจแนวหน้า ดีเจดังระดับโลก ไม่มีใครไม่รู้จักดีเจร็อกซี่จูนหรือว่าจะเป็นดีเจเควินนะจ๊ะแล้วก็อื่นๆอีกมากมายดีเจวิรักนะจ๊ะ อีกเยอะแยะคับคั่งบอกเลยแน่นเวที สายแดนสายยอดเตรียมไปตืดดำดงเองก็จะตืดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ มารับโบรชัวร์ก่อนไม่มีค่าใช้จ่าย รับโบรชัวร์ฟรีเอาไปคิดกันก่อนได้นะ แต่บอกเลยอย่าพลาดวันนี้จากบัตรเข้างาน สามร้อย เหลือ สองร้อย มาเร็วๆแจกบัตรฟรีดำดงแจกบัตรฟรีมาแล้ว มีแจกบัตรฟรีด้วยมาเร็วมาหาดำดง